ด้วยดี เมฆมัวมนเบื้องบนท้องฟ้า ถึงเวลาก็พัก
ที่ฉันตั้งใจมาวันนี้เนี่ยนะ ก็เพราะว่าฉันอยากจะประกาศให้ทุกคนเนี่ย รู้เอาไว้ว่า ฉันมีความจำเป็นจริงๆ ที่จะต้องปิดบ่อน
นายถ้านายปิดอ่ะแล้วพวกผมจะไปทำอะไรครับ
ฉันมีโครงการที่จะเปิดรีสอร์ทอะ
และฉันก็จะเปิดร้านอาหารด้วย
ถ้าใครอยากจะอยู่กับฉันเนี่ยนะก็อยู่ แต่ถ้าใครมีสิ่งที่ดีกว่าอยากจะไปก็ไปนะ แต่ถ้าใครอยากจะอยู่ทั้งหมด ฉันก็จะรับทั้งหมด
ส่วนฉันเนี่ยก็จะอยู่กับเปียกและจี อ่ะถ้าไงอยู่ด้วยกันก็เดี๋ยวเซ็นชื่อไว้เดี๋ยว
อยู่ด้วยกันนะ
จีก็จะจ่ายเงินเดือนให้แล้วก็เริ่มงานใหม่กัน นะ
หลังจากที่ผมตัดสินใจปิดบ่อน ผมและครอบครัว ก็ได้ประกอบสัมมาอาชีพที่สุจริต และยังเป็นอาชีพหลักให้กับบริวารที่อยู่กับผม มาจวบจนถึงทุกวันนี้
ในช่วงที่ผมเข้าสู่วงการไก่ชนนั้นผมอายุเพียง แค่7 ขวบเองจนถึง โอ้โหน่าจะ ประมาณสัก40เศษๆนะครับ เล่นจนเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป
ตอนที่เขาเปิดบ่อนไก่พี่ก็ต้องเข้าไป อยู่ในแวดวงบ่อนไก่ด้วยคือพี่ต้องไปร่วมอยู่ใน ใน <laughs> อาชีพอันนี้ด้วยอะค่ะซึ่งเป็นอะไรที่ขัดความรู้สึกแล้วเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีอะค่ะพี่เกิดในสังคมพุทธ ในครอบครัวพุทธมาตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ พอมาจะต้องมีสามีมาเปิดบ่อนไก่ จะต้องมาเกี่ยวพันกับการพนันอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่ชอบค่ะทั้งครอบครัวไม่ชอบทั้งแม่สามีด้วย
คุณแม่ก็ขอร้องอยู่ตลอดเวลา แต่ผมไม่ฟังนะครับเพราะว่าตอนนั้น เราเห็นเงินเป็นใหญ่ก็ หลังจากนั้นมา มันก็ได้เห็นภาพหลายๆอย่างซึ่ง วงการไก่ชนมันก็เปลี่ยนไป ตาม กระแสวัตถุนิยมเหมือนกับอย่างอื่น โอกาสที่ จะคืนกลับไปสู่วิถีเก่าๆนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้ ก็มีเปิดแล้วก็เลยมีปิดก็ปิดด้วยตัวเองด้วย
พอเขารู้ว่าเขาจะเลิกเนี่ยพี่อนุโมทนาบุญมากเลยค่ะ
สาเหตุที่ปิดบ่อนไก่ชนนั้น ผมคิดว่าเป็นเพราะคุณแม่ของผมนะแล้วก็มีเพื่อนที่ เป็นกัลยาณมิตรนะครับ คือคนที่ เขาประพฤติปฏิบัติธรรม เขาก็ ชี้
ที่รู้จักกับพี่บรรเจิดนะคะก็คือเป็นช่วงที่ประมาณ 12 ปีก่อนที่ไปเรียนปริญญาโทเวลาที่ทานข้าวกันเนี่ยเขาก็จะทราบว่าเรามาวัดก็จะมีการสนทนาธรรมกันในวงอาหารนะคะก็ แลกเปลี่ยนกันนะคะในเรื่องของธรรมะ
ถึงเรื่องกฎแห่งกรรม ผมเรียนตรงๆนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อว่ามีจริง ผมถือว่ามือใครยาวก็สาวได้สาวเอาแต่ปัจจุบันนี้ผมเชื่อแล้วก็สิ่งที่ เราได้เห็นจากตัวเราเองนั้น มันชัดเจนเลยครับ
จำได้ว่าช่วงที่ พี่เขาเริ่มที่จะสนใจเข้ามาก็คือเป็นช่วงที่เราพยายามที่จะชวนเพื่อนๆไปนั่งสมาธินะคะที่พนาวัฒน์หรือว่าที่เชียงใหม่ตรงนั้นคงจะเป็นจุดเริ่มต้นที่พี่เขาได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมแล้วก็นั่งสมาธิอย่างเต็มที่หลังจากนั้นก็จะเป็น ช่วงที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็เน้นในเรื่องของการเผยแพร่การติดจานดาวธรรมหรือว่าทีวีธรรมะ ที่สามารถดูได้ที่บ้านนะคะแล้วก็ทางพี่บรรเจิดเองก็ได้ติดจานดาวธรรมนี้ให้กับคุณแม่ซึ่งไม่ค่อยแข็งแรงแล้วตอนนั้นอายุมากแล้วนะคะก็ได้ติดจานดาวธรรมที่บ้านก็คุณแม่ของพี่เขาก็ดูเป็นประจำแล้วก็อยู่ในธรรมะอยู่ในบุญแล้วก็มีดวงใจที่ผ่องใสก็ประกอบกับ ค่อยๆมาวัดนะคะก็เลย นำไปสู่เรื่องของการที่ได้เป็นต้นบุญต้นแบบในเรื่องของการปิดบ่อนไก่ด้วยนะคะ
แม่ไม่รู้ว่าจะได้อยู่กับลูกกับหลานอีกนานแค่ไหน แม่ขอได้ไหมลูก บ่อนไก่น่ะเลิกซะเถอะ
ให้เห็นเน้นๆชัดๆถ้าสำหรับเด็กๆนะคะ การเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายในบ้านของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสำคัญมากเพราะว่าคำว่าผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ยใช้ได้กับเราเสมอนะคะ เด็กๆนะคะ ก็อยากจะขอว่าให้จำไว้เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรักเราที่สุดอยู่แล้ว ท่านไม่เคยคิดอะไรที่ไม่ดีกับเราอยู่แล้วมีแต่ให้แต่สิ่งดีๆอยากให้เราโตขึ้นมาเป็นเด็กดี อยากให้โตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองเป็นสิ่งดีๆขึ้นไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายให้เรามาเนี่ยไม่มีสิ่งไหนเลยที่ไม่ดีก็อยากให้น้องๆลูกๆหลานๆนะคะ ที่ดูนะคะ ให้ได้สิ่งนี้เอาไปปฏิบัติ
กับเด็กๆกับวัยรุ่นกับน้องๆซึ่งที่ผ่านมาเราไม่เคยเชื่อฟังแม่เลยทำให้แม่ทุกข์ใจต้องเสียใจต้องเสียน้ำตาขอให้เริ่มใหม่ เริ่มชีวิตใหม่โดยการที่ ศึกษาธรรมะ นะครับ ให้ครอบครัวเนี่ย มีความสุขกับธรรมะอย่างเต็มอิ่มครับ
เป็นสื่อนำมาให้เห็นโทษของบาปของบุญอย่างแท้จริงนะครับคือคนทำดีเนี่ย มันก็จะส่งให้ไปสวรรค์ ไปเกิดชาติหน้าแล้วสุขสบายอะไรทำนองนี้นะแต่ว่าเมื่อคนทำไม่ดีเนี่ยคือคนที่เป็นใจคอโหดร้ายฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยมันก็จะมีวิธีการตายที่ โหดร้าย <laughs> ดูโหดร้ายทารุณอะไรอย่างเงี้ย
ชนไก่มันเป็นการพนันด้วยแล้วก็เป็นการทรมานสัตว์ด้วยก็อยากจะให้มองอีกมุมนึงมากกว่าว่าการที่เราเอาเขามาเล่นเราอาจจะได้ตังค์แต่เขาเจ็บปวดแล้วบางทีก็ถึงชีวิตด้วยก็ อยากจะให้คิดดูอีกทีค่ะเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วย
ก็ในส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ กฎแห่งกรรมโดยตรงนะครับอย่างเช่นเราไปเบียดเบียนเขาเราก็ได้รับผลตอบแทนมาอย่างเช่นเราไปหักปีกไก่หักขาไก่ทำร้ายเขาและผลแห่งกรรมที่เราทำเนี่ยมันสามารถย้อน ในช่วงเวลาที่ไม่ต้องถึงอนาคตไม่ต้องอะไรณปัจจุบันก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับก็เป็นการสอนให้ทุกคนประพฤติดีและทำดีครับ
เรื่องที่ผมได้แสดงมานะครับก็ให้ข้อคิดกับผมว่าเรื่องนี้นะครับการทารุณไก่หรือการยิงนกตกปลาเนี่ยไม่ใช่ที่เรื่องดีเลยนะครับเพราะเป็นเหมือนกับการทารุณสัตว์นะครับ และเรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าเวรกรรมนั้นมีจริงนะครับแล้วสิ่งที่พ่อแม่นั้นพร่ำสอนเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ควรปฏิบัติด้วยครับ
ขอให้มี ละครดีๆแบบนี้ฟื้นฟูศีลธรรมแบบนี้ อีกต่อๆไปนะครับ